สวัสดีครับพี่น้องส่องสมนึกพาเที่ยว มาอีกแล้วครับ จะกลับพระรามสองพี่น้อง รถทางด่วนคือติดแท้น้อ สี่โมงแลง รถหลายขนาดครับทางด่วน มุ่งหน้าพระรามสองครับ เมื่อวานก็ได้ยินข่าวว่า เครนล้มทับ เมื่อวานนี้ก็ได้ยินข่าวว่า เครนสลิงขาดเนาะพี่น้อง ก็เสียใจนำเด้อครับ สู้ๆไปครับ รถหนาแน่นครับมื้อนี้ ส่วนมากก็สิติด ท่าเรือบางนาล่ะครับ รถหลาย ช่วงนี้คนก็เลิกงานเนาะพี่น้อง เขาก็เลิกงานครับ รถก็หลาย เบิ่งครับว่าสิฮอดพระรามสองใช้เวลาจักนาที อันนี้ก็บ่ายสาม ห้าสิบห้า จะใช้เวลาจักนาทีนะครับฮอดพระรามสอง นี่ก็สิมาถึงแยกท่าเรือบางนา ดาวคะนอง พระรามเก้า เฮาสิไปดาวคะนองพี่น้อง แต่ว่ารถแน่นครับ จักแน่นหยังบุ รถหลายครับมื้อนี้ มื้อนี้มื้อวันศุกร์ วันศุกร์รถหลายธรรมดาครับ บางคนเขาก็เลิกงานเนาะพี่น้อง หยุดหลายมื้อสองสามมื้อ จั่งซี้ ส่วนมากแยกตรงนี้สิติด ท่าเรือ ท่าเรือบางนาครับ ตามจริงมันไปได้สองเลน แต่ว่าเขาเบียดพี่น้องมันก็สิเหลืออยู่เลน มันมีสี่เลน เขาเบียดสามเลนครับ มันก็สิเหลืออยู่เลนหนึ่ง บางนารถติดครับ เบิ่งเด้อครับมันสิแม่นคือผมบอกว่า รถมีสามมีสี่เลนแต่ว่าเขาสิเบียดไปบางนา สามเลนครับเหลือไปดาวคะนองเลนหนึ่ง ประจำครับหม้องนี้ เนี่ยครับ เนี่ย มันก็สิเบียดแนวนี้ครับ สิเบียดเข้าไปจั่งซี้ ผมสิออกมาเลนที่สอง ครับ เนี่ยเนี่ยเห็นบ่ครับ พวกมักง่ายจั่งซี้ล่ะครับ ขับรถมักง่าย มักง่ายครับนี่พวกมักง่าย มักง่ายสุดๆเลยครับขับรถแนวนี้ อย่าเฮ็ดตามเด้อครับบ่ดีดอกขับรถแนวนี้ เขาชนมายากอีกครับ สิคิดว่าแต่เจ้าของถูกเจ้าของถูกบ่แม่นเดะครับ ขับรถนี่ เอาเอา รถอิหยังน้อบาดนี้ เออ จะขับแนวใดเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นสะพานพระรามแขวนไอ้สะพานแขวนพระรามเก้าครับ รถหลายครับมื้อนี้หนาแน่นแรง โอ้ สิล่ะครับพนักงานขับรถส่งของแนวนี้ล่ะ ต้องทนครับ สะพานแขวนพระรามเก้าเด้อพี่น้อง ก็ใช้เวลาประมาณสิบสามนาทีแล้วพี่น้อง ก็สิ สิบสามนาที บ่รู้ว่าสิถึงพระรามสองจักนาทีเนาะพี่น้อง ไปครับ เราก็มาถึงถนนพระรามสองแล้วครับ สรุปนะครับว่ามาจากประตูน้ำ จากถนนเพชรบุรี มาถึงถนนพระรามสอง ขึ้นมอเตอร์เวย์มาเอ้ยขึ้นทางด่วนมาแล้วครับ ใช้เวลา ยี่สิบสามนาทีครับ รถติดนำนะพี่รถรถติดนำเด้อครับ มาถึงพระรามสอง ใช้เวลา ยี่สิบสาม นาที ก็ถือว่าเร็วอยู่ครับ แต่ถ้าช่วง หกโมงแลงขึ้นไปครับนี่โอ้ ใช้เวลานานครับ อาจจะเป็นครึ่งชั่วโมงหรือ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ครับ รถ หนาแน่นแฮง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับ ฝากติดตามช่องสมนึกพาเที่ยวให้เด้อครับ พอได้มีแฮงเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับพี่น้อง